สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง leeongame ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันต่อเลยนะครับ กุญแจที่เหลือผมก็พอรู้แล้วนะครับว่าจะไป ที่ห้องไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งผ่านไปให้ไวนะครับ มีหนึ่งตัวนะครับ โอ้โห แถมกระโดดตัดคอแบบภาค3เลยนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเข้าห้องเซฟก่อนครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตเซฟไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาปืนพก ใช้ยิงเจ้าพวกนี้ดูนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ต้องตัดคลิปแล้วก็ต่อคลิปใหม่นะครับทุกคน เอาละครับทุกคน ผมได้ลองเอาปืนพกไปลองมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันใช้จะไม่ค่อยได้ผลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องเอาปืนพกเก็บนะครับ แล้วก็ ต้องเก็บพยาบาลไว้ เดี๋ยวเอาพยาบาลไปดีกว่าครับ เพราะเผื่อว่า เจอ damage จากพวก hunter พวกนี้นะครับ ตรงไหนเราเลี่ยงปะทะได้เราจะเลี่ยงนะครับ เอาละครับ เจอ damage หนักนะครับ เลือดถึงกับแดงเลยครับทุกคน ออเดอร์คำสั่ง Top Secret July 20 1998 ตี 2นะครับ To the Head of Security Department ดูเหมือนว่าหน่วยสตาร์จะเข้าถึงแลบได้นะครับ แล้ว มีคนทำการปล่อยโบก็คือตัวที่เราเจอเมื่อกี้นะครับ โอ้โห ให้สู้กับทีม The Star นะครับ เป็นการทดลองที่ชั่วร้ายมากนะครับ ก็ The Star ก็ สรุปว่าตายนะครับ ตรงนี้ มันจะมีจิวเวลรี่อยู่ด้านบนนะครับ ผมแอบไปอ่าน ผมแอบอัพ <laughs> ขออภัยครับ ผมแอบไปอ่านไอ้นี่มานะครับ บทสรุปนะครับ Nothing important ต้องปิดไฟก่อนนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนนะครับ มันมืดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงอีกทีนะครับ โอเค ตอนนี้ได้จิวเวลรี่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาปืนแมกนัมกันนะครับ ตรงนี้ต้องใช้ความไวนิดนึงนะครับ อือหือ โอ้ เล่นซะตกใจเลยนะครับ โอ้ย นี่ค่อนข้าง จะยากแล้วนะครับ เพราะว่า เราเจอเจ้าพวกนี้นะครับ เอาละครับ ได้แมกนัมมาแล้ว อาจจะมีเสียงรถหน่อยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมเซฟไว้เลยนะครับ เผื่อตายนะครับทุกคน ไม่โดนนะครับ เดี๋ยวหนีไปเลยครับ ที่มันแคบเราสู้ยากนะครับ โอ้โห กระโดดมาอย่างนี้ เดี๋ยวหนีเข้าห้องนี้เพื่อตั้งหลักก่อนนะครับ ตายจริงๆครับ โอ้โห เดี๋ยวเราโหลดกลับก่อนนะครับ โอ้ ยากยากยาก เอาละครับ เดี๋ยวถ้าหนีได้เราต้องหนีก่อนนะครับ ก็มันคือความยากของภาค2นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้เมื่อจนตัวจริงๆนะครับ ถ้าเจอตัวเดียวนะครับ ถ้าเจอ2ตัวจะสู้ไม่ไหวนะครับ ข้างล่างนี้น่าจะไม่มี hunter นะครับ ผ่านตรงนี้ได้ก็ขอ save อีกทีนะครับ ก็ตอนนี้ต้อง save บ่อยนะครับ อือหือ มีเสียงอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าเราไม่เห็นนะครับทุกคน ไม่ใช่ห้องนี้นะครับ เราจะไปห้องที่เรา ใช้ ไฟแช็กจุดเตาผิงแล้วเห็นแผนที่นะครับ อือหือ ต้องหนีไปตั้งหลักนะครับ ตอนนี้เลือดส้มแล้วนะครับ ต้องใช้ก่อนนะครับ ผมกำลังนึกอยู่นะครับว่าต้องไปทางไหน น่าจะทางนี้แน่นอนครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอลงไปห้องเซฟหน่อยนะครับ อือหือ เหมือนมันจะค้างนะครับ อ้าว <laughs> ไม่ได้ค้างนะครับทุกคน เดี๋ยวคนเรียกเสียงใหม่นะครับ ระบบเสียงมันตัดไปนะครับเมื่อกี้ เอาละครับ ผม <laughs> แหม เผลอไปเอาก็กระสุนลูกโม่นะครับ ผสมกับ แม่ ผมนี่ก็ลืมตัวไปเลยนะครับ เข้าห้องมามี First Aid นะครับ เหมือนใครจะมาวางไว้นะครับ แล้วก็ มีกระสุนลูกซองนะครับ กระสุนปืนพก เดี๋ยวเราจะเอาปืนพกเก็บไว้นะครับ แล้วก็จะเอา First Aid ไปอีกอันหนึ่ง ก็ตอนนี้ผมค่อนข้างจะเครียดนะครับ คลิปนี้ เป็นคลิปที่เล่นยากนะครับ นอกจากเจอซอมบี้แล้ว ซอมบี้นี่ยังพอหลบได้นะครับ แต่เจ้าตัวนี้มันค่อนข้างจะว่องไวมากเลยนะครับ โอ้ย ก็เป็นตอนที่เล่นยากอีกตอนหนึ่งนะครับ ก็ต้องถอนหายใจได้ดังๆกันเลยครับ เดี๋ยว save ตรงนี้ไว้หน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ต้อง save หลาย point แล้วครับ เพราะว่า เป็นจุดที่เรายากที่สุดแล้วนะครับ แต่อาจจะมียากกว่านี้อีกก็เป็นไปได้ครับ เหมือนมีกระดาษอะไรติดอยู่นะครับ Prop some bullet in the back room. Use them in case of trouble. Wesker อ๋อ เวสเกอร์เป็นคนเอากระสุนมาให้เรานี่เองนะครับ เวสเกอร์บอกว่าเอาไว้ใช้ตอนเจอปัญหานะครับ แต่ตอนนี้มันก็มีปัญหาหลายตัวเลยนะครับ กว่าจะกำจัดหมดนี่ก็ค่อนข้างจะยากนะครับ นี่เป็นห้องที่เราเปิดไม่ได้อีกห้องหนึ่งนะครับ มันคืออะไรเอ่ย A hope open in the fire pan. อือหือ ปัญหาใหญ่แล้วครับทุกคน โอ้โห คราวนี้ ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย เดี๋ยวพยายามหลบหัวมันอยู่นะครับ ตายแล้วทีนะครับ ตรงนี้เหมือนเป็นหลุมที่ลงไปได้นะครับทุกคน แต่ว่าผมเพิ่งนึกขึ้นได้ครับว่ามันมีห้องหนึ่งที่เรายังไม่ได้เข้านะครับ ก่อนมานะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะลงไปเดี๋ยวเรา จะต้องไอ้นี่ก่อนนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเซฟอีกทีนึงนะครับ กระสุนเหลืออยู่6นัด น่าจะพอสู้ได้นะครับ อือหือ เจ้าตัวนี้แหละครับ ที่ผมบอก เพราะว่ามันเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ เอาละครับ เหมือนเราใช้กุญแจครบแล้วนะครับ โอ้ย กว่าจะใช้ครบนะครับ ห้องนี้เป็นห้องที่ผมบอกนะครับว่าลืมเข้ามา ตรงนี้มีอะไรเอ่ย มีกระสุนลูกโม่นะครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วผมอาจจะต้อง นอนพักผ่อนแล้วครับ เพราะว่า ค่อนข้างจะเคร่งเครียดมากเลยนะครับ คลิปนี้ อาจจะทำให้เพื่อนๆเครียดๆไปด้วยนะครับ แต่เราก็จะฝ่าฟันกันไปด้วยกันนะครับ สมุดนี้คือสมุดอะไรเอ่ย มันมีเหรียญอยู่ด้านในนะครับ เหรียญตรงนี้น่าจะใช้เปิดประตู น่าจะเปิดประตูนะครับ ใช้เปิดประตู เอาละครับ เดี๋ยวเรากลับขึ้นไปข้างบนนะครับ โดยสถานการณ์ตอนนี้ยังไว้ใจอะไรไม่ได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเก็บลูกซองไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะปืนพกไปด้วย เพราะว่ากระสุนลูกซองนี่เหลือน้อยแล้วนะครับ พยาบาลน่าจะไม่จำเป็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บพยาบาลไว้นะครับ เพราะว่าเราก็ต้องประหยัดไว้นะครับ เอาละครับ ไปกันต่อ เพื่อเพื่อนๆนะครับ ต่อให้ คลิปนี้เป็นคลิปที่หนักแค่ขนาดไหนผมก็จะฝ่าฟันไปให้ได้นะครับ เพื่อเราจะได้เล่นภาคหนึ่งให้จบนะครับ แล้วก็จะไปเริ่มต้นภาคพิเศษก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยกลับมาเล่นภาคหนึ่งอีกทีนะครับ ซึ่งเราจะเล่น บทของจิลวาเลนไทน์นะครับ การเล่นบทของจิลวาเลนไทน์เนื้อเรื่องก็จะแตกต่างกันไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เราจะพอจบภาคหนึ่งนี้เราจะไปเล่น ภาคพิเศษที่เป็นเนื้อเรื่องเสริมนะครับ เสียงซาวมันเปลี่ยนไปนะครับ ผมนึกว่าเข้าผิดห้อง ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ It's too dark to see will you jump to down jump down นะครับ There's switch below will you put it แหมมีห้องลับซ่อนอยู่อีกนะครับ มีซอมบี้อยู่นะครับ ตัวนี้น่าจะตายแล้วนะครับ โอ้โห ตรงนี้มีอีกตัวนะครับ มีกระสุนลูกซองครับทุกคน เจอกระสุนก็เหมือนถูกหวยนะครับ ประตูนี้คือประตูอะไรเอ่ย เหมือนตรงนั้นมันมีอะไรอยู่นะครับ อ๋อ มีพยาบาลอยู่ เอาละครับ ตายแล้ว เดี๋ยวเราเก็บพยาบาลไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องกินก่อนต้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าเลือดเราเหลืองแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ น่าจะเป็นร่างศพธรรมดาครับ ประตูนี้ไปตรงไหนเอ่ย เอ้าหือ นี่แน่ บังอาจแกล้งนอนนะครับ ต้องโดนไปหนึ่งที อ้าว เป็นเหมือนลิฟต์นะครับ เดี๋ยวเราต้องกลับขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีจุดที่เรายังไม่ได้เก็บของนะครับ Freezer Freezer ก็แปลว่าตู้เย็นนะครับ ตรงนี้มันมีอะไรแป๊บๆนะครับ เป็น small key นั่นเอง ตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย ตัวอะไร ใช่บอสไหม อ๋อ แหม พี่ซอมบี้นี่เองนะครับ ตกใจหมดเลย ตรงนี้เป็นไมโครเวฟนะครับ ห้องนี้คือห้องอะไรเอ่ย ห้องอะไรนะ เดี๋ยวเราลองเปิดตรงนี้ดูหน่อยนะครับ Unlock อ๋อ เป็นห้องที่ทะลุมาจากด้านนู้นนะครับ เป็นห้องที่เราเจอซอมบี้ตอนแรกนะครับ The elevator doesn't seem to stop on this floor ลิฟต์จะไม่จอดที่ชั้นนี้นะครับ โอเค เราพอรู้แล้วนะครับว่าตรงนั้นไปทางไหน ก็ small key กับพยาบาลก็สำคัญพอๆกันนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไร เอาละครับทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นเวลา 4 ทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับ ซึ่งผมพรุ่งนี้ต้องทำงานต่อนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะมาเล่นต่อนะครับทุกคน ก็ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลุยกันต่อในคราวหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ